ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรเนตราพร ด้วงสงค่ะ สาขาวัสดุศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ที่มาที่ไปของโครงการนะคะ คือทางอาจารย์เนี่ยได้ร่วมงานกับบ้านถั่วลิสงจังหวัดน่านค่ะ ที่มาที่ไปของโครงการก็คือบ้านถั่วลิสงเนี่ยได้มีผลิตภัณฑ์เป็นน้ำมันถั่วลิสงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ใช้สำหรับรับประทานเพื่อบำรุงร่างกายก็ได้ หรือนำมาใช้ทาผิวก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าจาก feedback ของลูกค้าที่เอาน้ำมันถั่วลิสงไปใช้อะค่ะ เขาพบว่าตอนที่เขาเอาไปทามันจะมีกลิ่นเหม็นเขียว ซึ่งเป็นกลิ่นเฉพาะของน้ำมันถั่วลิสงอยู่อะค่ะ เลยเป็นปัญหาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกันดีในการพัฒนาให้กลิ่นของน้ำมันถั่วลิสงเนี่ยมันดีขึ้น ทางจากการพูดคุยกันนะคะ ก็พบว่าเราสามารถจะใช้ตัวช่วยเป็นตัวสารสกัดจากธรรมชาติ หรือน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติค่ะเข้ามาเสริมน้ำมันถั่วลิสงเพื่อพัฒนากลิ่น นอกจากนี้ค่ะตัวคุณสมบัติพิเศษของตัวน้ำมันหอมระเหยค่ะ ยังช่วยในเรื่องของการบำบัดเนาะหรือที่เรารู้ในคำว่า อโรมาเทอราปีนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็มองตัวกลิ่นอของน้ำมันหอมระเหยเลือกไว้สองกลิ่นนะคะ กลิ่นที่หนึ่งค่ะ เลือกเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ก็จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายทำให้หลับสบายมากขึ้นค่ะ อีกทั้งกลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่ดีละ ทีนี้กลิ่นที่สองเราอยากจะให้มันมีความเป็น signature ให้ได้กลิ่นอายของความเป็นน่านนะคะ ทางเราเลยเลือกเป็นกลิ่นส้ม อย่างที่ทราบกันดีเนาะว่าส้มสีทองเป็นหนึ่งในของดีจังหวัดน่านนะคะ ก็เลยเลือกเอามาใส่ ทีนี้ค่ะทำให้ตอนนี้เนี่ยเรามีน้ำมันถั่วลิสงที่มีกลิ่นหอมละมุนสดชื่นค่ะเหมาะสำหรับใช้ทาผิวแล้วค่ะ มีบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมขายแล้วมีการจดเลขอย.เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ เขารู้สึกดีใจมากที่เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมในในในกิจกรรมของเขาค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยปัญหานี้เป็นปัญหาที่เกิดมาสักพักใหญ่แล้วค่ะ แล้วเขาก็ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้อย่างไร การที่เราให้ไอเดียเข้าไปแล้วก็เข้าไปช่วยพัฒนากลิ่นทำให้เขาสามารถขยายฐานฐานลูกค้าได้เขาก็ happy มากๆค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการวางขายที่กาดสองสี่เจ็ดเจ็ดของแม่โจ้ค่ะ ที่เป็นศูนย์วางจำหน่ายสินค้าค่ะ ก็สามารถไปเยี่ยมชมไปทดลองดมกลิ่นดูได้ค่ะ